นานมาแล้ว ในเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง ที่เคยรุ่งเรืองและเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ผู้คนต่างใช้ชีวิตอย่างสุขสบายและอบอุ่น ภายในกำแพงสูงใหญ่ของคฤหาสน์ประจำตระกูลที่โอ่อ่าและงดงามราวกับวิมาน มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่ออัญญานี นางเป็นบุตรีเพียงคนเดียวของผู้นำตระกูลผู้ร่ำรวย และทรงอิทธิพลที่สุดในเมือง อัญญานีเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ทุกสิ่งอย่าง ที่ปรารถนาล้วนพร้อมสรรพ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแพรไหมเนื้อดีที่สุดจากต่างแดน อาหารคาวหวานเลิศรสที่ปรุงจากวัตถุดิบชั้นเลิศ หรือแม้แต่ของเล่นแปลกตาที่หาได้ยากยิ่ง เธอไม่เคยต้องรู้จักความยากลำบาก หรือความขาดแคลนเลยแม้แต่น้อย คนรับใช้นับร้อยชีวิต คอยดูแลปรนนิบัติทุกสิ่งอย่าง ตั้งแต่ตื่นจนเข้านอน ท่านแม่เจ้าคะ วันนี้ข้าแต่งชุดนี้งามไหมเจ้าคะ อัญญานีถามมารดา พลางหมุนตัวช้าๆในชุดกระโปรงสีฟ้าอ่อน ที่ตัดเย็บอย่างประณีตประดับด้วยลูกไม้หายาก มารดาของนางยิ้มอย่างอ่อนโยน พลางลูบเรือนผมของลูกสาวด้วยความรัก เจ้างามเสมอแลลูกรัก งามราวกับอัญมณีเม็ดงามสมชื่อเจ้าเลย จริงหรือเจ้าคะ ข้าชอบชุดนี้ที่สุดเลยเจ้าค่ะ มันให้ความรู้สึกเบาสบายเหมือนปุยเมฆ อัญญานีตอบด้วยใบหน้าเบิกบาน นางเป็นเด็กสาวที่สดใส ร่าเริงและไร้เดียงสา เธอใช้เวลาส่วนใหญ่กับการเรียนรู้วิชาต่างๆ จากครูผู้รอบรู้ที่ถูกเชิญมาสอนในคฤหาสน์ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านเขียน การคำนวณ หรือแม้แต่เรื่องราวการค้าขายที่ท่านพ่อมักจะพูดคุยกับแขกเรือ เธอไม่เคยคิดเลยว่า โลกภายนอกกำแพงคฤหาสน์ที่เธออาศัยอยู่นั้นจะเป็นอย่างไร และชีวิตที่เคยสุขสบายนี้จะเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไร แต่แล้วความสุขสบายเหล่านั้นก็พลันสลายไปในพริบตาเดียว ราวกับความฝันที่พังทลายลงในรุ่งสาง วันหนึ่ง ทันใดนั้นเอง ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นอย่างไม่มีใครคาดคิด กลุ่มคนแปลกหน้าจำนวนมากที่สวมชุดสีดำสนิท และปิดบังใบหน้าบุกเข้าโจมตีคฤหาสน์ใหญ่อย่างรุนแรง เสียงกระจกบานใหญ่แตกกระจาย เสียงผู้คนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว และเปลวไฟที่เริ่มลุกโชนจากหลายจุดทำให้คฤหาสน์ที่เคยสงบสุขต้องตกอยู่ในความโกลาหลอย่างรวดเร็ว ท่านพ่อพยายามรวบรวมคนในบ้านและเหล่าทหารองครักษ์ส่วนตัว เพื่อปกป้องทุกคนอย่างสุดกำลัง แต่จำนวนของศัตรูนั้นมากมายเกินกว่าจะรับมือไหว สถานการณ์เลวร้ายลงอย่างรวดเร็วจนยากจะควบคุม รีบไปเดี๋ยวนี้อัญญานี ท่านพ่อผลักอัญญานีไปทางประตูลับที่ซ่อนอยู่ด้านหลังห้องโถงใหญ่ ประตูนั้นถูกพรางไว้อย่างแนบเนียน จนแทบไม่มีใครล่วงรู้ เจ้าต้องรอด อย่าได้ย้อนกลับมาเด็ดขาด ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้าไม่ไปเจ้าค่ะ ข้าจะอยู่กับท่าน อัญญานีร้องไห้เสียงดังด้วยความหวาดกลัวและสับสน เธอไม่เคยเห็นเหตุการณ์รุนแรง หรือความรุนแรงเช่นนี้มาก่อนในชีวิต ความไร้เดียงสาของเธอแตกสลายไปในพริบตา ไม่ได้ เจ้าต้องไปเดี๋ยวนี้ เจ้าคือความหวังของเรา มารดาของนางกอดอัญญานีแน่นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะผลักเธอเข้าไปในประตูลับอย่างสุดแรง มารดาปลดสร้อยคอที่นางสวมติดตัวอยู่เสมอ ซึ่งมีจี้รูปตราประจำตระกูลสลักเป็นรูปดอกไม้เล็กๆ วางใส่ในมือของอัญญานี เก็บสิ่งนี้ไว้ให้ดีนะลูกรัก มันจะคอยเตือนใจเจ้าถึงเราเสมอ อัญญานีวิ่งไปตามทางเดินลับที่มืดมิดไร้ทิศทาง ไม่รู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ความกลัวและความหนาวเหน็บกัดกินหัวใจของเธอ นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เธอไม่เคยคาดฝัน ชีวิตที่เคยสุขสบายได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง และความสิ้นหวังก็เริ่มคืบคลานเข้ามาปกคลุมจิตใจของอัญญานี ที่บัดนี้กลายเป็นเพียงเด็กสาวผู้หลงทาง ไร้ที่พึ่งพิง และต้องเผชิญโลกกว้างเพียงลำพัง
เมื่อคลานออกมาจากอุโมงค์ เธอก็พบว่าตัวเองอยู่ชายป่าที่ไม่คุ้นเคย ดวงอาทิตย์กำลังทอแสงอ่อนๆยามเช้า เสื้อผ้าที่เคยสวยงามบัดนี้เปื้อนดิน และมีรอยขาดเล็กน้อย เธอไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำดื่ม และไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เธอหิวโหย และกระหายน้ำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความอ่อนล้าทำให้กล้ามเนื้อขาปวดร้าวไปหมด เมื่อพลบค่ำลง เธอก็เห็นแสงไฟริบหรี่จากหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ห่างไกลความเจริญ ผู้คนในหมู่บ้านนั้นส่วนใหญ่เป็นชาวนาและช่างฝีมือ พวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย อัญญานีเดินเข้าไปในหมู่บ้านด้วยความลังเล เธอเห็นหญิงชราคนหนึ่งกำลังนั่งเย็บผ้า อยู่ใต้แสงตะเกียงที่หน้าบ้านหลังเล็กๆ ท่านป้าเจ้าคะ ข้าขอความช่วยเหลือได้ไหมเจ้าคะ โอ้ แม่หนู มาจากไหนกันนี่ ดูท่าทางอ่อนเพลียมากเลยนะ เข้ามาก่อนสิ มานั่งพักข้างในก่อนเถอะ หญิงชรานามว่าป้ามะลิ รับอัญญานีเข้ามาในบ้านด้วยความเอ็นดู ป้ามะลิและสามีของนางคือลุงคำ ช่างทำเครื่องปั้นดินเผา ทั้งสองไม่มีลูกหลานจึงสงสารอัญญานีที่ดูไร้ที่พึ่ง พวกเขาตัดสินใจรับอัญญานีเข้ามาอยู่ด้วย ดูแลเธอราวกับเป็นลูกหลาน แม่หนูจะอยู่กับพวกเราไปก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก ป้ามะลิพูดพลางยื่นถ้วยข้าวต้มร้อนๆให้ ค่ะ ขอบคุณท่านป้ากับท่านลุงมากเจ้าค่ะ อัญญานีก้มศีรษะลงอย่างนอบน้อม ชีวิตใหม่ในฐานะคนธรรมดาเริ่มต้นขึ้นแล้ว อัญญานีต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตที่ไม่เคยทำมาก่อน เธอต้องหัดทำความสะอาดบ้าน ล้างจาน ซักเสื้อผ้า แม้แต่งานง่ายๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่เคยมีคนดูแลทุกสิ่ง การทำอาหารครั้งแรกของเธอถึงกับทำเอาข้าวไหม้ โถ แม่หนูทำอะไรน่ะ ข้าวไหม้หมดแล้ว มาเถอะ มาดูป้าทำ เจ้าจะได้เรียนรู้ ข้าขออภัยเจ้าค่ะท่านป้า ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครทำเป็นมาตั้งแต่เกิดหรอก ค่อยๆเรียนรู้ไป ลุงคำก็เข้ามาเสริม ใช่แล้วแม่หนู ชีวิตคนเราก็เหมือนการปั้นดินเผา ต้องค่อยๆปั้น ค่อยๆเรียนรู้ไป การปรับตัวเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับอัญญานี เธอต้องเผชิญกับความลำบากที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ทุกๆวัน เธอจะได้รับบทเรียนใหม่ๆ จากป้ามะลิและลุงคำ พวกเขาสอนให้เธอรู้จักคุณค่าของการทำงานหนัก ความอดทนและความเรียบง่ายของชีวิตที่แท้จริง หลายเดือนผ่านไป อัญญานีเริ่มคุ้นเคยกับชีวิตในหมู่บ้านมากขึ้น แม้จะยังไม่คล่องแคล่วเหมือนป้ามะลิ แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ ทุกเช้า เธอจะช่วยป้ามะลิจัดเตรียมอาหาร ช่วยซักผ้า และช่วยทำความสะอาดบ้าน ส่วนตอนกลางวัน เธอก็จะไปช่วยลุงคำที่โรงปั้นเล็กๆของเขา เธอเรียนรู้ที่จะนวดดิน คลึงดิน และขึ้นรูปภาชนะ แม้ครั้งแรกๆจะทำแตกไปหลายชิ้น แต่ลุงคำก็ยังคงสอนเธอด้วยความอดทน ลุงคำสอนพลาง จับมืออัญญานีเพื่อนำทางการปั้น เจ้าต้องใช้น้ำหนักมือให้สม่ำเสมอนะแม่หนู การปั้นดินก็เหมือนกับการใช้ชีวิต ต้องมีสมาธิและใจเย็นๆ เจ้าค่ะลุงคำ แม้จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย อัญญานีก็ยังคงจดจำเรื่องราวในอดีตได้ดี ความรู้ต่างๆที่เคยร่ำเรียนมาในคฤหาสน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการ การคำนวณ หรือแม้แต่ความรู้เรื่องการค้าขายเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยได้ยินท่านพ่อพูดคุยกับพ่อค้าวานิช ตอนนี้มันเริ่มมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเธอแล้ว วันหนึ่ง เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นในหมู่บ้าน นายทองดี พ่อค้าผู้ละโมบจากเมืองใหญ่ ซึ่งมักจะเข้ามาเอาเปรียบชาวบ้านอยู่เสมอ ได้ประกาศขึ้นราคารับซื้อพืชผลจากชาวนาลงอย่างน่าตกใจ
ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก เพราะผลผลิตที่ได้ไม่คุ้มกับแรงงานที่ลงไป ชาวบ้านต่างพากันรวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้านด้วยใบหน้าเคร่งเครียด นายทองดีมันเอาเปรียบพวกเราเกินไปแล้ว ราคาที่มันให้มาข้าคงต้องขาดทุนจนไม่มีกินแน่ๆ ใช่แล้ว ทำไมมันถึงทำกับพวกเราแบบนี้ พวกเราจะทำอย่างไรกันดี ลุงคำที่ยืนฟังอยู่หน้าบ้านก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ คงต้องยอมมันไปก่อนนั่นแหละลูกเอ้ย เรามันชาวนาตัวเล็กๆ จะไปต่อรองอะไรกับมันได้ อัญญานีที่ยืนฟังอยู่ใกล้ๆ รู้สึกไม่สบายใจ เธอนึกถึงความรู้เรื่องการค้าขายที่เคยได้ยินมา ท่านพ่อเคยบอกว่า การค้าขายที่ดีต้องเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย เธอจึงเดินเข้าไปหาลุงคำด้วยความกล้า ท่านลุงเจ้าคะ ข้าคิดว่า เราไม่ควรยอมนายทองดีนะเจ้าคะ แล้วแม่หนูจะให้เราทำอย่างไรล่ะ ข้าคิดว่า เราควรจะรวมตัวกันไปต่อรองกับนายทองดี และเสนอราคาที่ยุติธรรมกว่านี้เจ้าค่ะ ถ้าพวกเราไม่ขายให้มัน มันก็จะไม่มีพืชผลไปขายในเมือง พวกเรามีกำลังรวมกันมากกว่าที่คิดเจ้าค่ะ ชาวบ้านบางคนหัวเราะเยาะ แม่หนูนี่พูดง่ายนะ เราจะไปสู้กับนายทองดีผู้ร่ำรวยได้ยังไง ใช่แล้ว ปล่อยเรื่องแบบนี้ให้ผู้ใหญ่จัดการเถอะ อีกคนเสริมด้วยน้ำเสียงไม่ไว้ใจ อัญญานีรู้สึกท้อใจกับคำพูดเหล่านั้น แต่แล้วก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ๆ เขาชื่อกล้า เป็นช่างซ่อมเรือผู้ซื่อสัตย์ในหมู่บ้าน กล้าเป็นคนจิตใจดี และมักจะมองเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่นเสมอ กล้ากล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ข้าเห็นด้วยกับแม่หนูอัญญานีนะ ถ้าเราไม่ลองทำอะไรเลย ก็จะถูกเอาเปรียบไปตลอด ใช่แล้ว แม่หนูอัญญานีเป็นคนฉลาดนะ ลองเชื่อฟังนางดูบ้างเถอะ ป้ามะลิเองก็เข้ามาเสริม เมื่อมีคนสนับสนุน อัญญานีก็รวบรวมความกล้าอีกครั้ง เธอเสนอแผนการอย่างละเอียด โดยใช้ความรู้เรื่องการรวมกลุ่ม เธอแนะนำให้ชาวบ้านกำหนดราคาขั้นต่ำที่ยอมรับได้ และรวมตัวกันนำพืชผลไปเสนอขายในตลาดอีกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ห่างออกไป ซึ่งเธอจำได้ว่าเคยได้ยินท่านพ่อพูดถึง ว่ามีราคาดีกว่า ในตอนแรก ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังลังเล แต่เมื่อเห็นความมุ่งมั่นของอัญญานี และคำยืนยันจากกล้าและป้ามะลิ พวกเขาก็ตัดสินใจลองทำตาม ชาวนาคนหนึ่งพูดด้วยความหวัง
เอาล่ะ ลองดูสักตั้งก็ได้ ไหนๆก็ถูกเอาเปรียบมานานแล้ว อัญญานีทำงานร่วมกับกล้าและชาวบ้าน เธอช่วยวางแผนการขนส่ง จัดระเบียบสินค้า และคำนวณต้นทุนกำไรอย่างละเอียด แม้จะเป็นงานที่หนักและต้องเผชิญกับคำดูถูกจากนายทองดี แต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อ ฮึพวกแกไม่มีทางรอดจากมือข้าไปได้หรอกนะ นายทองดีเยาะเย้ย เมื่อเห็นอัญญานีและชาวบ้านกำลังเตรียมตัว แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามัคคี อัญญานีและชาวบ้านก็สามารถนำพืชผลไปขายในตลาดอีกแห่งได้สำเร็จในราคาที่ยุติธรรมกว่ามาก พวกเขากลับมาพร้อมกับรอยยิ้มและเงินทองที่เพิ่มขึ้น นี่เป็นความสำเร็จเล็กๆ ครั้งแรกของอัญญานี ในฐานะคนธรรมดา และมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่า คุณค่าของเธอไม่ได้อยู่ที่ฐานะในอดีต แต่อยู่ที่ความสามารถและความมุ่งมั่นของเธอเอง
หลังจากที่อัญญานีและชาวบ้านรวมพลังกันเอาชนะนายทองดีได้สำเร็จ ชื่อเสียงของเธอก็เริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านมากขึ้น ผู้คนที่เคยสงสัยและไม่เชื่อใจอัญญานีในตอนแรก ต่างก็เริ่มมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป พวกเขาเห็นถึงความมุ่งมั่น สติปัญญา และน้ำใจที่แท้จริงของเธอ ชาวนาคนหนึ่งพูดกับเพื่อนบ้านว่า แม่หนูอัญญานีฉลาดจริงๆนะ ไม่น่าเชื่อเลยว่า เด็กสาวตัวเล็กๆแบบนี้จะคิดแผนการดีๆ แบบนี้ได้ ใช่แล้ว ถ้าไม่ได้นาง พวกเราคงต้องถูกนายทองดีเอาเปรียบไปอีกนานแน่ๆ อีกคนเสริมด้วยความเลื่อมใส อัญญานีไม่เพียงแค่ช่วยเรื่องการค้าขาย เธอยังใช้ความรู้ที่ติดตัวมาช่วยแก้ปัญหาอื่นๆ ในหมู่บ้านด้วย เธอแนะนำวิธีการจัดเก็บผลผลิตให้คงสภาพดีได้นานขึ้น ช่วยป้ามะลิจัดระเบียบร้านค้าเล็กๆ ให้ดูน่าสนใจ และช่วยกล้า ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเรือบางลำ ด้วยความรู้เรื่องโครงสร้างที่เธอเคยศึกษามา แม้จะไม่ได้ลงมือทำเองทั้งหมด แต่คำแนะนำของเธอมักจะมีประโยชน์อย่างน่าประหลาดใจ วันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น กล้าซึ่งออกไปซ่อมเรือที่ท่าเรือไกลจากหมู่บ้าน ได้กลับมาพร้อมกับสีหน้าที่ตื่นตระหนก เขารีบวิ่งตรงมาหาอัญญานีและป้ามะลิ ท่านป้า อัญญานี เกิดเรื่องใหญ่แล้ว มีทหารจากเมืองหลวงกำลังออกตามหาอดีตเจ้าหญิงของอาณาจักรที่ล่มสลาย กล้าเรียกเสียงดัง หัวใจของอัญญานีหล่นวูบ เธอรู้ทันทีว่าหมายถึงอะไร ความลับที่เธอเก็บงำมานานกำลังจะถูกเปิดเผย ป้ามะลิมองหน้าอัญญานีด้วยความตกใจและเป็นห่วง เจ้าหญิง หรือนี่แม่หนูคือ อัญญานีพยักหน้าช้าๆ ใบหน้าซีดเผือด เธอกำตราประจำตระกูลที่สลักรูปดอกไม้ ซึ่งซ่อนอยู่ในสาบเสื้อมาตลอดแน่น กล้าเห็นท่าทางของเธอจึงพูดขึ้น พวกเขาบอกว่าถ้าใครให้ที่พักอาศัยแก่เจ้าหญิง จะถือเป็นกบฏและจะถูกลงโทษอย่างหนัก อัญญานี เจ้าควรจะไปซ่อนตัวก่อนนะ ไม่ได้หรอกกล้า ข้าไม่อยากให้ป้ามะลิกับลุงคำต้องมาเดือดร้อนเพราะข้า ข้าขออภัยเจ้าค่ะท่านป้า ที่ปิดบังความจริงมาตลอด เธอหันไปมองป้ามะลิด้วยแววตาสำนึกผิด ป้ามะลิเดินเข้ามากอดอัญญานีอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรหรอกแม่หนู จะเป็นใครมาจากไหน ก็ไม่สำคัญเท่าสิ่งที่เจ้าเป็นในวันนี้ ไม่นานนัก ทหารกลุ่มหนึ่งก็บุกเข้ามาในหมู่บ้าน พวกเขาตรงดิ่งมาที่บ้านของป้ามะลิทันที หัวหน้าทหารตัวใหญ่กวาดสายตาไปรอบๆ ก่อนจะหยุดที่อัญญานี เราตามหาอดีตเจ้าหญิงของอาณาจักรที่ล่มสลาย นางมีรูปพรรณสันฐานตามนี้ เขาพูดพลางกางรูปวาดที่คล้ายคลึงกับอัญญานีขึ้น อัญญานีถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะก้าวออกไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ เธอดึงตราประจำตระกูลออกมาจากสาบเสื้อ ชูให้หัวหน้าทหารเห็นอย่างชัดเจน ข้าคืออัญญานี เธอเอ่ยออกไปด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ชาวบ้านทุกคนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่ได้ยิน บางคนส่งเสียงฮือฮาด้วยความไม่เชื่อ บางคนมองอัญญานีด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความสงสัยหรือดูถูก หากแต่ความทึ่งระคนตกใจ หัวหน้าทหารถึงกับอ้าปากค้าง ไม่คิดว่าจะพบนางง่ายดายเช่นนี้ เขาพยายามจะจับกุมอัญญานีทันที แต่กล้าและชาวบ้านก็เดินเข้ามาขวางหน้าอัญญานีไว้ พวกเราจะไม่ยอมให้ท่านจับกุมนางไปหรอก อัญญานีไม่เคยทำความผิด นางช่วยเหลือพวกเรามาตลอด ใช่แล้ว นางคือคนดี นางช่วยเหลือพวกเรา ชาวบ้านคนอื่นๆ ส่งเสียงสนับสนุน อัญญานียืนอยู่ท่ามกลางชาวบ้านที่ปกป้องเธอ เธอได้เห็นแล้วว่า ผู้คนเหล่านี้ยอมรับเธอในฐานะคนที่มีความสามารถและจิตใจดี ไม่ใช่เพราะฐานะในอดีต เธอได้ค้นพบแล้วว่า คุณค่าที่แท้จริงของเธอไม่ได้อยู่ที่กำเนิดอันสูงส่ง แต่อยู่ที่การกระทำและหัวใจของเธอเอง
พวกเจ้าทุกคนรู้ใช่ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ การกระทำนี้ถือเป็นการขัดขืนคำสั่ง พวกเราไม่สนหรอกขอรับ นางไม่ใช่แค่เจ้าหญิงที่ตกอับ นางคือคนดีที่ช่วยเหลือพวกเรามาตลอด นางช่วยเหลือหมู่บ้านของเราให้พ้นจากความเดือดร้อน ใช่แล้ว พวกเราเชื่อในตัวนาง ชาวบ้านส่งเสียงสนับสนุน หัวหน้าทหารเห็นท่าไม่ดี เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความสามัคคีและน้ำใจที่แข็งแกร่งของคนในหมู่บ้าน เขาตัดสินใจไม่ใช้กำลัง เพราะรู้ดีว่าการกระทำเช่นนั้นจะยิ่งสร้างความขัดแย้ง เขาพยักหน้าให้ลูกน้องถอยออกไปช้าๆ และยอมละถอยในที่สุด หลังจากที่ทหารจากไป อัญญานีก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เธอหันไปมองชาวบ้านทุกคนด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจ ข้า ขอบคุณทุกคนมากเจ้าค่ะ ที่ปกป้องข้า ทุกคนเสี่ยงอันตรายเพื่อข้าแท้ๆ เจ้าก็เสี่ยงอันตรายเพื่อพวกเราเหมือนกันนั่นแหละแม่หนู เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ใช่หรือ ป้ามะลิยิ้มพลางลูบผมอัญญานีเบาๆ ตั้งแต่นั้นมาเรื่องราวของอัญญานีก็ถูกเล่าขานไปทั่ว ไม่ใช่ในฐานะเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ แต่ในฐานะอัญญานี หญิงสาวผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและเมตตาที่ช่วยเหลือชาวบ้านให้พ้นจากความเดือดร้อน แม้ตัวเธอเองจะอยู่ในสภาพตกอับก็ตาม หลายปีผ่านไปมีข่าวลือว่า มีผู้พยายามจะฟื้นฟูอาณาจักรเก่าขึ้นมาใหม่ และต้องการเชิญอัญญานีกลับไปเป็นผู้นำเพื่อกลับคืนสู่ชีวิตที่เคยเป็นอยู่ แต่เมื่อผู้ส่งสารเดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ พวกเขาก็พบว่าอัญญานีไม่ปรารถนาที่จะกลับไปใช้ชีวิตในปราสาททองคำอีกแล้ว ข้าขอปฏิเสธเจ้าค่ะ ชีวิตที่นี่ได้สอนให้ข้ารู้จักคุณค่าที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ การได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย การได้ช่วยเหลือผู้อื่น และการได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบข้างด้วยสิ่งที่ข้าเป็นจริง ๆ นั่นคือความสุขที่ข้าค้นพบ อัญญานีบอกกับผู้ส่งสารด้วยรอยยิ้มที่สดใส อัญญานีเลือกที่จะอยู่ในหมู่บ้านต่อไป เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีคุณค่าร่วมกับป้ามะลิ ลุงคำ และกล้า ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นคู่ชีวิตของเธอ พวกเขาสร้างครอบครัวเล็กๆ ที่อบอุ่น และช่วยพัฒนาหมู่บ้านให้เจริญก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ฐานะ ชาติตระกูล หรือทรัพย์สมบัติที่ครอบครอง แต่อยู่ที่สติปัญญา ความมานะอดทน และจิตใจที่แท้จริงที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่น และยืนหยัดอยู่ในความดีงามเสมอไป